เอ่อ คลิปผู้วิเศษมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> โอมากาเสะกับองค์ปู่นารอดบัดนี้ อ่า คนเฮาน่ะนะคะ บ่ต้อง เอ่อ โพสต์คลิปแสดงตัวเป็นผู้วิเศษแบบนี้นะคะ อ่า ไล่ผีไล่หยังผ่านโลกโซเชียลผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ มันบ่มีดอกค่ะนะ มันเป็นซุมื้อนี้เขาฉลาดกันเบิดแล้วนะคะ เขาบ่ เอ่อ เขาบ่นิยมแล้วเขาก็บ่ เขาบ่เชื่อนะคะ การที่เขาเอาคลิปมาลงจั่งซี้มันคล้ายคล้ายเป็นการ อ่า ประจานเจ้าของนะคะ เพราะว่าหยัง มันบ่มี เอ่อ มันบ่มีจั่งซั้นนะคะ มันบ่มีจั่งซั้น การที่เราอยากให้คนเชื่อเราแล้วก็ถ่ายทอดออนไลน์ ส่งคลิป เอ่อ เอ่อ อวดอ้างอุตริจั่งซี้นะคะ มันเป็นการ อ่า ขายหน้าเจ้าของซะหลายกว่านะคะ มันบ่มีหรอกค่ะนะคะ ก็แล้วแต่ผู้เบิ่งเขาสิพิจารณาเอานะคะ สติก็มีกันทุกคนนะคะ ว่ามันมีอีหลีบ่ เป็นจริงเป็นจังบ่ หรือว่ามันเชื่อได้อีหลีบ่นะคะ มันก็เป็นแค่นั้น มันอยู่นำสติของเรานะคะ คนที่เขาบ่เชื่อเขาก็สิแชร์ออกไปนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็สิ ความเดือดร้อน ความทุกข์ ความ อ่า อิหยังสารพัดมันก็สิเข้าไปหาเจ้าของนะคะ เพราะหยัง คันในทางที่ <coughs> ที่เขาเว้ากันมาแต่ใดเขาเอิ้นว่าเทวดาขายหน้านะคะ นั่นล่ะ มันสิเป็นจั่งซั้นนะคะ การที่มา เอ่อ แสดงอภินิหารอวดอุตรินะคะ เอ่อ คนเขาก็สิเข้าไปคอมเมนต์ว่าบ่บ้าก็เมานะคะ นะคะ นั่นล่ะ มันเป็นสิ่งที่แบบ อืม มันหลายเสียเหลือเกินนะ อันนี้ก็แล้วแต่หมู่เจ้าสิเชื่อหรือบ่เชื่อนะคะ มันอยู่ที่ดุลยพินิจของคน แล้วก็ความคิดของคนนะคะ บางคนเขาบ่เชื่อเขาก็ เอ่อ คอมเมนต์ไปในทางที่บ่เชื่อนั่นล่ะนะคะ คอมเมนต์ แล้วคนที่เขาเชื่อก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ อันนั้นก็เรื่องของเขานะคะ สิทธิของเขา แต่เราน่ะบ่เชื่ออยู่แล้วนะคะ <coughs> แค่บอกว่าจากบอกฝาก ฝากพี่ฝากน้องว่าสิเชื่ออิหยังสักอย่างก็ต้องพิจารณาใช้สติเจ้าของหลายหลายนะคะ เอ่อ เราก็เป็นตัวของเรานะคะ ความคิดเป็นของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเรา เงินเป็นของเรา เอ่อ แล้วการที่ถูกเขา อ่า เฮ็ดแบบนี้ให้เราเบิ่งจั่งซี้เพื่อเขาก็อยากให้เราเชื่อนั่นล่ะนะบ่มีหยังดอกเขาอยากให้เราเชื่อศรัทธาเขานั่นล่ะนะคะ แต่ว่าสิเชื่อหรือบ่เชื่อก็แล้วแต่คนเบิ่งนะคะ เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ ความเชื่อ มันก็มีสิทธิ์ได้ทุกคนนั่นล่ะค่ะนะ แต่ว่าเชื่อแล้วเชื่อแล้ว มันสิไปจั่งใดต่อก็แล้วแต่เราคือกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราทุกอย่างนะคะ ขอบคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มีสติไว้ อิหยังก็สิบ่เข้ามาเฮ็ดให้เราลำบากใจเด้อค่ะเด้อ ฝากฝากไว้คิดคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ